โอ้ยเหม็นน่ะ
พี่ออบอก
เหมือนสีผมเลยอ่ะ
ไหนขอลองดมหน่อย
เหมือนตอนย้อนผมเลยอ่ะเหมือนตอนย้อนผมเลยอ่ะ
ดมหน่อย
ยอ
เอาน้ำใส่ไป
เหมือนตอนย้อนผมเลยอ่ะ
เออก็เหมือนอยู่นะ
ขอขอไม่ถ่ายเลยนะ ซวยแน่อัตมง
ซวยแน่
แม่เข้าครัว นักเรียนเคารพสวัสด
สวั สดีค่ะ
ีค่ะแม่เข้าตัว สวัสดีครับ
เราจะทำอะไรกันดีวันนี้เฮ้ย
ปาท่องโก๋
เห็นไหม
ทำแบบจับคู่ได้ไหมนี่เหรอกูด
หนูอยู่กับกะ
เริ่มจากชั่ง
อ๋อจะมา
ตวงแป้ง
แป้ง
กินน้อยเกินเนาะตัดไปเถอะ
โอ้
ถ้าจะเสกพี่มาให้เป็น my boo อาคิโอ คอนฟันโดนะโมนะโม love you love you
เฮ้ย
โอเค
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 ค่ะลูก
กูก็ทำหยุด
อยากเป็นให้ไหมวันนี้จะเสกให้พี่
เฮ้ยหยุด
ชั่งน้ำสี่ร้อยค่ะ
ทีร้อยล้นพอดีไม่ต้อง ตักออก
อ่าจริง
พี่ออนใส่เยอะทำไม
ร้อนเกินอ่ะ
ใช่พอ
โอ
โอ้โห้
โอ้เทเทไม่เทไม่
เดือนหนึ่ง
เฮ้ย
เอ้ยเป๊ะ
โอ้
โอเค
สุดยอดใส่น้ำตาลทรายคนละหนึ่งช้อนโต๊ะ
เกิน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 
หนึ่งช้อน
มันไม่เกินหรอกถ้าเราตั้งใจใส่ใจทำ
นี่
เยี่ย
โอ้ช้อนเบี้ยวเลย
อะไรก่อน หนึ่งช้อนเหรอ
ใช่ครับ
หนึ่งช้อนเหรออ่ะคุณมานั่งนี่
ใช่ครับ
ช้อน
พี่เท่านี้เหรอ
ใช่ครับ
อันนี้อะไรครับ
แอมโมเนียค่ะ
โอ้ยเหม็นน่ะ
คืออะไรอ่ะ
พี่ออบอกต้องใส่ต้องใส่
เหมือนเหมือนสีผมเลยอ่ะ
ไหนขอลองดมหน่อย
เหมือนตอนย้อนผมเลยอ่ะเหมือนตอนย้อนผมเลยอ่ะ
ดมหน่อย
ย้อน
เหมือนตอนย้อนผมเลยอ่ะลอง
ย้อนผม
นี่เหรอ
ดมสิเหมือนตอนย้อนผมเลยอ่ะ
เอาน้ำใส่ไปหนึ่งช้อน
เออก็เหมือนอยู่นะ
เอาใส่ใส่ก่อน
ฉุนน่ะ
โยมา
มันเป็นส่วนผสมของเขา
ขอขอไม่ถ่ายเลยนะ
เอาผงฟูคนละหนึ่งช้อน
เหม็นนะไม่อยากดมมันนี้แล้วอ่ะ
ยัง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 
หนึ่งช้อน
น้ำอ่ะ
โอเค
โอ
อ่ะต่อไป้ใส่ผงยีสต์ ใส่เกลือคนละหนึ่งช้อน
ฮะ
โอเค
สีแดง
ทีมเราสีเขียว
สีเขียวสีแดง อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เกรู้ตั้งสองช้อนก่อน อุ้ย
อยากให้แดงๆมาเลย ละลายแล้ว
ไม่ทันพูดคำขับคำพูดคำขับคำละลายไปเลย
โอ้
ปลาตั้งโก
บางปะกงน้ำขึ้นขึ้นลงลง เกาะตัวก่อนแล้ว ก็หอมน่ากินอยู่นะ
หอม
แต่ตอนแรกเหม็นไหม
ไม่
อ้าวอ้าว ให้มือได้
อย่าพึ่งไง
ให้มือได้
คนก่อน
อืมแม่ไม่อยู่คิดถึงแม่กันไหมเนี่ย
มั้ง
มา
มั้ง
มาคนคน
แม่อยู่บ้านบ้างไหมกลางคืนอะสี่อ
ไม่ค่อย
หายอย่างกับข้างคาวเลยบอก
หายยังกับค้างคาวเลย
คือ คือออกไปทำงานอะไรเงี้ยเหรอ
ออกไปเมา
ลงมาปุ๊บหันไปหายรถหาย
เที่ยงคืนบอกว่าสามทุ่มจบตีสาม
เที่ยงคืน
อืม
เกินปุยมุ้ยเกินปุยมุ้ย
บอกบอกว่าหนึ่งทุ่มก็กลับมาสองทุ่ม
มันจะเหลวเกินไปแล้ว
เออ
ค่อย
ปาท่องโก๋ต้องทอดไหมอ่ะ
ไม่ต้องมันต้องอบ
ต้อง แค่อบพอ
อบแล้วมันก็จะพองไง
การนวดแป้งของเขา
ใจจนละมุก ปังไม่ไหว เอากูทำแค่นี้พอนะกลิ่นมันแรง พี่ทำแค่วันเดียวนะ ดูพี่ออ เฮ้ยพี่ออไปกินเลือดมา ตับอะแงง
อือหืออื้อหือ
ของคุณไม่เหม็นลองดมมัน จะจะออกชนะ
ไม่หมด
แค่กินแค่ชิ้นเดียวก็พอ
จะอิ่มเหรอ
อิ่มแล้ว
นี่ เก้าพันกัน
เออ
เอาไปก็ thank you เสร็จแล้วดูนี่
เออโอ้โหเก้าสามแล้ว
โหเป็นลูกชิ้นเลยนะ
เดี๋ยวโอเคทำหัวใจคือทำหัวใจ
ก็แกกำลังทำหัวใจเนี่ย
เออ
เอากูจะทำเป็นซูชิไข่ปลา เอาหัว
ยายดูนะกะ
เอาแกทำได้สองอันแล้ว เอ้ยก็เหมือนแตงโมอยู่นะ
เออ
พอถึงขั้นตอนทอดแม่จะต้องอยู่ด้วยนี่วินีวางวางงี้เวลาวางก็วางเบาๆงี้เออค่อยๆอย่าให้มันกระเด็นค่อยๆไหลลงไปเอ้ย นี่เดี๋ยวดูมือแม่ดูมือไม่ต้องปัดอย่างนี้มันจะโดนหน้าคนอื่นนี่ ก็แค่เนี้ย เออมันกระเด็นเลยงี้ก็แค่นี้อ่ะ มันวางค่อยๆมันทำไมมัน ทำไมอ่ะ เขาบอกว่าต้องให้รอปาท่องโก๋เหลืองแล้วนี่เขียวแล้วถ้ามันเหลืองนี่งงเลยนะ มันรอดไหมเนี่ย
ก็อยากให้แป้งมันดิบๆหน่อยอ่ะ
ฮะ
ปาท่องโก๋แป้งมันต้องกินสุกออก้า
โอ้
อะไรเนี่ยเกส
ไม่รู้ค่ะ เก็ตปั้นไปมั่วๆซั่วแหละ
เออ เอาเอาทุกอย่างเข้านี่ลูก
อันนี้ซูชิอันนี้
อ่ะซูชิ
อันนี้ซูชิไข่
อ่าโอเคแล้วอะไรอีกอืมอันเนี้ยเหมือนกันเลย
กุ้ง ไข่ปลา
อ๋อไข่กุ้งไข่ปลาไม่เหมือนกันต่างกันไงคะ
ก็คืออันเนี้ย อันนี้ไข่กุ้งไข่ปลา
เดี๋ยวจะดูนะมันจะสลับกันไหม อันนี้อะไรคะ
ตะกร้าหมา
อืม
อันตกลงอันไหนไข่กุ้งไหนไข่ปลา
อันนี้คือไข่กุ้งเนี่ย
มั่วมั่ว
อ่าแล้วไหนไข่ปลา อันนี้ไข่ปลา อ๋อโอเค
ยืมสีของพี่ออด้วยนะ
อ่ะพี่ออใส่เลยทำเอง
โอ้โหพี่ออมีชิ้นเดียวครับ
เออ มั่นใจมากว่าอร่อย
เดี๋ยวเสียของ มันพุมันอ้วนขึ้นมันพองขึ้น
อืมไป แม่ทำให้กูก่อนเลยนะแล้วกูดูผลงานตัวเองนะ
ตือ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 อุ้ยของใครอ่ะทำไมมันอ้วนจัง พี่ออ
เออ
อ้วนตุ๊บปากเลย
อันนี้รูปอะไรพี่กู๊ด อ่ะมือหนึ่งจับสิ จับกระดาษจับกระดาษ เออเบา
เหม็นอ่ะ
ๆอะไร
ก็หายใจทาปากรู้ โอ้อันนี้อันใหญ่แล้วน่ะระวังนะระวังมันร่วงแล้วก็ปูแม่อันนี้แม่ทำ
เบาๆ และนี่นะคะก็เป็นผลงานปาท่องโก๋ ดี ไอ วาย อะไรก็ไม่รู้ออกมาแล้วมันคือลูกชิ้นนี่เลยเนี่ยเออเหมือนลูกชิ้นยืนกินเลยอะลองชิมดูก่อนว่าของใครของมันรสชาติเป็นยังไงเริ่มค่ะ
ยืนกิน เอาเกชิมก่อน อร่อย
เออทำไมของเก๊พี่
อ่ะพี่ออพี่ออ
พี่อยากชิมอันนี้อ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันเหม็นอ่ะ แบ่งกันเดี๋ยว
เอากูชิม
ทำไมทำไมเหม็น
ไหนดูดิ
ไม่สุก
ข้างในมันไม่สุกเลยเอางี้เดี๋ยวให้พี่ๆกลับไปดูต้นคลิปใหม่นะว่าซีออนเนี่ยผิดพลาดตั้งแต่ขั้นตอนไหน
อร่อย
เอออ่ะถ้ากับว่าเริ่มมาดูใหม่แล้วกลับมาบอกซิว่าผิดพลาดในตอนไหน
ตั้งแต่เริ่มเลย
อ่า
เอางี้นะ ปากซอยสามสี่มีขายปาท่องโก๋ถึงสองร้านเลยถ้าอยากกินแม่จะปั่นจักรยานไปซื้อให้โอเคไหมเด็ก
เออ
โอเค
ๆเออแล้ว อี พี หน้าอยากทำอะไร
บัวลอย
อีกแล้ว
บัวลอยเหรอ
เราทำไปแล้ว
แม่ว่าอะไรก็ได้ที่ไม่เกี่ยวกับแป้งอ่ะ
ไม่ได้หรอก
อ่ะพี่จ๋ากับน้องก็ปิดเทอมนะคะก็ให้ทำอะไรอยู่บ้านแหละไม่ได้ออกไปข้างนอกเพราะว่าตอนนี้โควิดกำลังระบาดก็สนุกเล่นที่บ้านได้หาอุปกรณ์แถวบ้าน มาทำกันได้นะคะก็เป็นเมนูง่ายๆแหละให้เด็กลองฝึกดูนะจ๊ะ
โอ้
ถ้าชอบ อี พี ง่ายๆแบบนี้นะคะอย่าลืมกด subscribe ให้พวกเราสี่อและแม่จูนนะคะเมนูหน้าอยากให้เราทำอะไรลองเม้นต์มาเดี๋ยวแม่จูนมานั่งไล่อ่านคอมเมนต์แล้วให้สี่อทำตามที่พี่ๆบอกนะคะ ข่าวดีข่าวดีตอนนี้แม่จูนมีเพจ Facebook แม่จูนขายส่งที่นำเข้าสินค้าเกาหลีแท้ถูกดีและโตะบัสลัดอันนี้ฉีกซองแล้วเทใส่ปากเลย
อร่อยมาก
พี่ฉีกซอง
เราขายของกันแบบตลกนะฮะ ยังขายได้นะฮะ คนยังเชื่อพวกเรานะครับ พวกคุณก็บ้าไปแล้ว
มาคุยมาซื้อกับแม่จูนที่เพจแม่จูนขายส่งนะจ๊ะ สำหรับ อี พี นี้ไปแล้วค่ะพี่ๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อืม
ไปแล้วค่ะ
พี่อย่าทำกินนะ มาอร่อย
ทำไมอ่ะ
อร่อย
<laughs>